สวัสดีครับ Mr. Tom Channel นะครับ วันนี้ผมมาที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องพัก นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ห้องพักเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างในก็เป็นเตียงคู่ครับ แล้วก็จะมีเป็น คล้ายๆเหมือน ผ้าไหมตรงนี้เนาะสวยงามมากเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น พวกผ้าเช็ดตัวให้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็น ปลั๊กนะครับอยู่ ที่ ข้างหัวเตียงเลย ถัดมาด้านนี้ครับ ก็จะเป็นมุมเอาไว้นั่งเล่น นะครับมองวิวทิวทัศน์ด้านนอกซึ่งสวยงามมากเลยนะฮะ เมื่อกี้เห็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับดอกสีเหลืองๆ เขาก็จะมีน้ำเตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็ มีแก้วให้ ตรงนี้เป็นทีวี ครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นตู้เย็นให้นะครับเดี๋ยวเปิดตู้เย็นดูนิดหน่อย ก็จะเป็นตู้เย็นโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็มีถาดน้ำแข็งให้ด้วยอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกไว้นิดนึงว่าตู้เย็นจะหยุดทำงานเมื่อถอดคีย์แท็กออกนะครับ ก็คือไอตัวที่เรา เสียบไว้ตรงนี้ครับ ว่าแล้วเดี๋ยวมาดูห้องน้ำเลยแล้วกัน นะ ตู้เย็นก็จะหยุดทำงานก็อาจจะเหมือนหลักการของห้องพักทั่วๆไปอะฮะ ในห้องน้ำนี่ก็เป็นอย่างนี้ มีที่อาบน้ำอุ่นให้ ครับแล้วก็มี เป็น อะไรเอ่ย อ่างอาบน้ำให้นะครับ แล้วก็มีกระจกเห็นผมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสบู่ นะฮะแล้วก็จะมีพวก ที่คลุมผมต่างๆนะฮะ แล้วก็มีแก้วไว้แปรงฟัน ครับ ถัดมาด้านนี้ฮะ ตู้เสื้อผ้าเนาะ ไฟเปิดตรงไหนไม่รู้ เป็นตู้เสื้อผ้านะครับก็ มีหมอนอะไรไม่รู้ใบหนึ่งไม่เป็นไรนะฮะ ปิดก่อน อ๋อ มันเชื่อมถึงกันนะครับ ตู้เสื้อผ้าก็ กว้างใหญ่เลย แล้วก็มีเป็น ไม้แขวนเสื้อให้นะฮะ ด้านนี้ก็จะมีตะกร้าไว้ทิ้งขยะ แล้วก็เอาไว้ใส่เสื้อผ้านะครับ น่าจะเป็นลักษณะของ อ๋อ ใส่ผ้าเช็ดตัว ผมไม่ทราบว่าเขามีบริการ ซักรีดหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะมีนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ในเรื่องของ แนวทางการใช้ห้องพักนะครับ เป็นกฎระเบียบต่างๆ ที่นี่ก็คืออาคารสัมมนา 2 นะฮะ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ แล้วก็มีเป็น ไดให้ด้วย นะครับ อ๋อ นี่เขาบอกอยู่ข้อที่3เนี่ย งดรีดผ้าในห้องพัก นะครับ เขามีบริการให้นะครับ ส่วนเรื่องห้องนะ ราคาเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวมาดูผมปิดส่วนที่สำคัญไว้หน่อย วันนี้วันที่ 11 มีนานะครับ 2560 ค่าห้อง 600 บาทนะครับ ก็จะใช้เป็น บัตรประจำตัวนักศึกษาครับ ในการจองห้องพัก นี่นะฮะ นี่ชอบดอกอันนี้มากเลย มองไปตรงนี้ตรงนู้นนะฮะ ก็จะเป็น ศาลาพุ่มข้าวบินนะครับ ตรงด้านนู้น ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ